ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอ้ายชายเพิ่นครับผมนะครับ คืออ้ายชายนี่ให้สิทธิ์วิทย์ภูเขียวเป็นผู้ขายให้บ่ครับ
หมูขายรถ
เออ นั่นครับผมนะครับ อ้ายชายลาวให้สิทธิ์วิทย์ภูเขียวเป็นผู้ขายให้นะครับเด้อนะครับ ควายแพ็คคู่ครับผมนะครับ แม่สาวแพ็คคู่ โอ้ย อึดอัด <laughs> อึดอัดผ้าไว้
ข่อยยังบ่ย้าน
แม่สาวแพ็คคู่ครับผมนะครับ
เจ้าย้านอยู่
แม่สาวแพ็คคู่ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่นะครับ บ่ต่ำกว่า 126 27 ดอกครับผมนะครับ ประมาณเอานะครับเด้อนะครับ วิทย์ภูเขียวสิประมาณเอาครับผมนะครับ บ่ต่ำกว่า 126 27 ดอก ควายแพ็คคู่ โอ้ย วิทย์ภูเขียวขี้คร้านเว้าหลาย ขี้คร้านเว้าหลาย สิใส่ราคาให้พี่น้องฟังเบิ่งกันนะบัดนี้ สองตัวนี้วิทย์ภูเขียวสิเอา 145,000 ครับผมนะครับ 145,000 นะครับ แต่ละเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0949727595 ครับผมนะครับ ควายเฮาก็บ่มีตำหนิหยังดอกครับผมนะครับ ผู้ใดหาควายแพ็คคู่นะครับเด้อนะครับ งามๆ จังซี่ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ เป็นหางเป็นหยังก็บ่มีปัญหาครับผมนะครับ หางดีครับผมนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็สีดอกเหล้างามแท้นี่ ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงเด้อครับเด้อนะครับ หาควายไปเลี้ยง ควายแม่นางงามๆ นะครับ ควายแม่นางงามๆ นะครับ ประเภทอุดมทัศนีควายไทยเฮานี่ก็มาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ สลับผ้าปิดดังไปทางใดล่ะ <laughs> โอ้ย ยากแต่นำผ้าปิดดังไปไสก็ได้ ย้อนโควิดโคแอะนี่ล่ะ
บ้านเฮามันหลงกินได้คือคนก็เอาไปแย่ก็ติด ไปแย่ก็ติด
หนหวยนำผ้าปิดดัง ครับผมนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวนะครับ แพ็คคู่ อุดมทัศนีควายไทยเฮามาก็เต็มเบิดทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับ คอสองอ่อง เอิกเบิกเป้าใหญ่นะครับ โอ้ย ถุงเท้าขาวงามครับผมนะครับ เหลียวมาแต่ไกลก็เห็นตาแต้มครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ สะอาดสะอ้านเบิดทุกตัว สองตัวนี้ เอานะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับเด้อนะครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของควายแพ็คคู่ครับผมนะครับ ราคาดีๆ จังซี่นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ โอ้ ตัวนี้คือหางลึกดีแท้ เขาหางดีเนาะตัวนี้เนาะ
อ้าว
คือเลี้ยงควายมาดีแต่หัวหน้า ไปได้มาใส่กล้วย
โอ้ บ่ไปลักเพิ่นมาดอก เขาสิฆ่าตาย
นมสี่เต้าบ่ทุกตัวตัวนี้
โอ้ อันนมสามเต้าแฮงดี มันแปลกๆ หมู่มันดีดิ
โอ้ ครับผมนะครับ งามงามงาม สองตัวนี้งาม นะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ควายแพ็คคู่ไปเลี้ยงครับผมนะครับ ผู้ใดหาควายแม่สาวน้อยแพ็คคู่ไปเลี้ยง ใกล้สิได้ผสมแล้วนะครับเด้อนะครับ ควายแพ็คคู่นี่นะครับ อ่ะ ถ้านี่วิทย์ภูเขียวสิบอกเบอร์เจ้าหนึ่ง 0949727595 ครับผมนะครับ เออ จับทั้งสองตัวแน่หัวหน้า เออ จับเชือกขึ้นทั้งสองตัวนี่ เออ งามๆ จังซี่ โอ้ งามงามงาม ควายยังมาเลี้ยงเอ้ยหุยงามแท้ จับหนามขึ้นหัวหน้า เออ จับยกขึ้น <laughs> เออ โอ้ งามเถอะ จับยกขึ้นก็งามเถอะเนี่ย
อะไรบ่ได้ อะไรก็ได้